สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นมีคิวลงทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สาม หรือรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย ในช่วงเดือนพฤศจิกายนจำนวน สอง นัด โดยสถานการณ์ของทีมยังไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ลงสนามไป สี่ นัด เก็บมาได้เพียง หก แต้ม รั้งอันดับ สาม ของกลุ่ม ซึ่งโปรแกรม สอง นัดในช่วงเดือนพฤศจิกายน สำคัญต่อการไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์มากๆ ล่าสุดทางด้านฮาจิเมะโมริยาสึกุนซือใหญ่ของทีมได้เรียกนักเตะเพื่อลุยศึกรายการนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือการก้าวมาติดทีมชาติชุดใหญ่ของคาโอรุมิโตมะ ดาวรุ่งพุ่งแรงของวงการลูกหนังญี่ปุ่น ที่เซ็นสัญญากับไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก่อนถูกส่งตัวให้กับแซงจิลุตในลีกเบลเยียม ยืมตัวไปใช้งาน เนื่องจากติดปัญหาเรื่อง Work Permit แต่การไปตั้งต้นฟุตบอลยุโรปก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม อีกทั้งทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ยังมีผู้เล่นจากแชมป์เจลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ติดเข้ามาถึง สาม ราย รวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมของธีราทรบุญมาทันอย่างไดเซนไมเอดะของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็ติดทีมมาด้วยเช่นกัน รายชื่อนักเตะทีมชาติญี่ปุ่น ผู้รักษาประตู อิจิคาวาชิมะจากสตาร์บุกฝรั่งเศส ชูอิจิกอนดะจากชิมิสึเอสพาว โคเซทานิจากโชนันเบลมาเล่ กองหลัง ยูโตะนากาโมโตะจาก เอฟ ซี โตเกียว มายะโยชิดะจากซามโดเรียอิตาลี ฮิโรกิซากาอิจากอุราวะเรดไดมอนด์ โชโงะทานิกุชิจากคาวาซากิฟอนตาเล่ มิกิยามาเนะจากคาวาซากิฟอนตาเล่ เซอิมิโรยะจากฮันโนเวอร์เยอรมัน โกอิทาคุระจากชาลเก้ศูนย์สี่เยอรมัน ยูคานากายามะ สโวเล่จากฮอลแลนด์ เลโอฮาตาเตะจากคาวาซากิฟอนตาเล่ ทากิฮิโร่โทมิยาสึจากอาร์เซนอลอังกฤษ กองกลาง เกงกิฮารากุชิจากยูโรเบอร์ลินจากเยอรมัน กาคุชิบาสกิจากเลกาเนสสเปน วาทารุเอนโดจากสตุตการ์ดเยอรมัน จุนยะอิโตะจากเกมเบลเยียม ทาคุมะอาซาโนะจากโบคุม ฮิเดมาสะโมริตะจากซานตาคาราโปรตุเกส ไดจิคามาดะจากแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมัน คาโอรุมิโตมะจากแซงจิรุตเบลเยียม อาโอทานากะจากดุสเซนดอฟเยอรมัน กองหน้า ยูยะโอซาโกะจากวิสเซนโกเบ เคียวโงฟูรุฮาชิจากเซลติก ไดเซนไมดะจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอส และอายาเซอุเอดะจากคาชิมะแอลเลอร์ สำหรับโปรแกรมทีมชาติญี่ปุ่น สิบเอ็ด พฤศจิกายนพบกับเวียดนาม สิบหก พฤศจิกายนพบกับโอมาน ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของโมโนโพกิ้งอาจได้เวลาในการเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนลุยศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาถึง หนึ่ง มกราคมเพิ่มมากขึ้น หลังไทยลีกเตรียมขยับโปรแกรมการแข่งขันในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ก่อนหน้านี้บริษัทไทยลีกจำกัดได้วางแผนจะเลื่อนโปรแกรมศึกลีโวลีกครับในวันพุธที่ หนึ่ง ธันวาออกไป เพื่อให้ทัพช้างศึกมีเวลาเตรียมทีมเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่ง สัปดาห์เต็มหลังจบศึกลีโวไทยลีกวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน อย่างไรก็ตามนายกรวีปริศนานันทกุล รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยลีกกล่าวว่า เมื่อช่วงเช้าวันที่ สี่ พฤศจิกายนได้ร่วมประชุมกับสโมสรไทยลีกเพื่อหาแนวทางขยับโปรแกรม โดยทางเลือกที่เสนอไปคือจะยกเลิกเกมไทยลีกเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ประเตะเร็วขึ้นเป็นนัดกลางสัปดาห์วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ซึ่งเดิมทีเป็นคิวเตะช้าง เอฟ เอ คัพรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้าย โดยจะเลื่อนศึก เอฟ เอ คัพในวันดังกล่าวไปไปแข่งขันในเลกสองแทน โดยเรื่องนี้ได้ส่งแบบสอบถามไปให้สโมสรต่างๆพิจารณาว่าเห็นด้วยหรือไม่ก่อนจะตอบกลับมาและจะแจ้งอย่างเป็นทางการ ห้า พฤศจิกายนนี้ ทางนี้หากทุกสโมสรเห็นด้วยตามข้อเสนอดังกล่าวจะทำให้ทีมชาติไทยมีเวลาเก็บตัวเพิ่มอีก สี่ วัน รวมแล้วจะมีเวลาเก็บตัวเป็น สิบ วัน ก่อนจะลงเล่นนัดเปิดสนามวันที่ ห้า ธันวาคมซึ่งจะพบกับทีมจากเพลย์ออฟระหว่างบรูไนหรือติมอร์เลสเต้ มาโนโพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่เตรียมเดินทางไปชมเกมระหว่าง บีจีปทุมยูไนเต็ดพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเมืองทองยูไนเต็ดพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี เพื่อเฟ้นหานักเตะไปลุยซูซูกิคัพระหว่างวันที่ ห้า ถึง หนึ่ง มกราคมนี้ เฮดโค้ชวัย สี่สิบห้า ปีจะครบกำหนดกักตัววันเสาร์นี้ก่อนที่ช่วงเย็นจะวางแผนไปดูเกมลีโอสเตเดียมระหว่าง บีจีปทุมเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทันที ต่อด้วยวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนคู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่ทันเดอร์โดมสเตเดียม สำหรับมาโนโพกิ้งอดีตกุนซือระดับตำนานของทูแบงคอกถูกนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมแต่งตั้งเข้ามาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่แทนที่อากิระนิชิโนะด้วยสัญญาระยะสั้นโดยจะประเมินผลงานจากการแข่งขันซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ โดยครั้งล่าสุดช้างศึกคว้าแชมป์คือตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบหก ในยุคของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง หลังจบศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือก ช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ด้วยการเป็นหนึ่งในสี่ทีมอันดับสองที่ดีที่สุดจาก สิบ กลุ่มนั้น โดยผลงานของทีมชาติไทยคือเสมอมองโกเลีย หนึ่งหนึ่ง ชนะลาว สามศูนย์ และเสมอมาเลเซีย ศูนย์ศูนย์ จบด้วยการมี ห้า คะแนน ยิงได้ สี่ เสียไป หนึ่ง ส่วนผู้ทำประตูของไทยได้แก่จักริดพลพล สอง ประตู และกรวิทย์ทัศา และธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรคนละประตู ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังนายจเด็ดมีลาภผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยถึงนักเตะที่น่าดันขึ้นมาจากทีมชุด ยู ยี่สิบสาม สู่ทีมชุดใหญ่มีใครบ้าง เสด็จกล่าวว่าในส่วนของทีมชาติไทยมองว่าจักริดพลพลของขอนแก่นยูไนเต็ดกล้าเล่นจังหวะตัดเข้ายิงก็นิ่งแต่ยังต้องลุ้นเรื่องความสม่ำเสมอรวมไปถึงกรวิทย์ทัศาก็น่าสนใจ ส่วนพวกที่เล่นต่างแดนก็มีโจนาธานเข็มดีตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกับธนวัฒน์สิงห์จิตถาวรที่คิดว่าสามารถดันขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ได้เลย วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญชื่อนี้เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีของแฟนบอลชาวไทย ด้วยการปลุกปั้นจากโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคชลบุรี เอฟ ซี ที่การันตีในความเก่งกาจของฝีเท้าพร้อมยกย่องให้เป็นหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองคนหนึ่งของวงการฟุตบอลไทย เจ้ายิมเปิดตัวเกมแรกในลีกสูงสุด กับทัพฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี เมื่อ สอง สิงหาคมปี สองพันสิบสี่ ในวัย สิบหก ปี สิบเอ็ด เดือน เก้า วัน โดยลงสนามเป็นตัวสำรองในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย ในเกมที่เปิดบ้านถล่มสมุทรสงคราม เอฟ ซี ขาดลอย สี่ศูนย์ นั่นคือวันแรกที่แฟนบอลชลบุรีและแฟนบอลไทยทั้งประเทศได้รู้จักเจ้าหนูหน้าตี๋คนนี้อย่างเป็นทางการ เอาจริงๆตื่นเต้นนะครับเหมือนปีนั้นน่าจะขึ้นมาแรกๆและเล่นศรีราชาที่มีเด็กอยู่ดิวิชั่นหนึ่งและพอเลขสองเขาบอกให้เราไปเล่นชลบุรีตอนนั้นมีแต่ตัวดีๆเราก็ไม่ได้หวังว่าจะมีโอกาสลงเล่นแค่มาร่วมซ้อมมาหาประสบการณ์ แต่คิดว่าตอนนั้นสกอร์มันขาดเขาก็เลยเปลี่ยนลง มันก็ตื่นเต้นที่ได้ลงแบบนั้นเพราะเราไม่ได้รู้เรื่องฟุตบอลขนาดนั้นเราต้องเรียนฟุตบอลระดับโตขึ้นไปอีกเป็นแมตช์แรกยิ่งตื่นเต้น จากเกมแรกเมื่อปี สองพันสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีผ่านร้อนผ่านหนาวในลีกสูงสุดมาแล้ว แปด ฤดูกาลลงสนามในสีเสื้อฉลามชลไปแล้วเกินกว่า หนึ่งร้อย นัด อย่างไรก็ตามมีหลายต่อหลายครั้งที่เจ้ายิม ถูกวิจารณ์อย่างหนักถึงฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวาและดูเฉื่อยชาจนถึงกับเคยถูกค่อนแคะว่าจะไม่สามารถก้าวคำว่าดาวรุ่งขึ้นมาเป็นนักเตะระดับท็อปของไทยลีกได้ แต่ผลงานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เสียงวิจารณ์ต่างๆที่เคยมีถูกกลบให้เงียบเป็นป่าช้าไปเรียบร้อย พอเจ้ายิมระเบิดฟอร์มการเล่นที่สุดยอดโดยการลงสนามเป็นตัวจริงครบ สิบ นัด ยิงไป ห้า ประตูกับอีกสี่แอสซิสต์ จนกลายเป็นจอมทัพที่ฉลามชลจะขาดไม่ได้ โดยผลงาน ห้า ประตูกับสี่แอสซิสต์ของวรชิตเกิดขึ้นใน สาม เกม คือ สิบสอง กันยายนเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ด สามสาม ทำเป็น หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ ยี่สิบห้า กันยายนชนะขอนแก่นยูไนเต็ด เจ็ดศูนย์ ยิงไป สาม ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ สามสิบเอ็ด ตุลาคมชนะการท่าเรือ สองหนึ่ง ทำเป็น หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ โดยฟอร์มมันร้อนแรงส่วนหนึ่งน่าจะบรรดาแข้งในเกมรุกของชลบุรี เอฟ ซี ที่ในฤดูกาลนี้เต็มไปด้วยคู่ขาชั้นยอดมากมายทั้งเดนิสมูเลโลกิดี้คานยุกและยูบองซูซึ่งเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระทำให้เขาไม่ต้องเป็นเดอะแบกของทีมเหมือนในฤดูกาลก่อนๆ ปีนี้เราจึงได้เห็นเจ้ายิมกล้าเล่นกล้าลุยรวมถึงกล้าจะง้างเท้าสับไก่ยิงเองมากขึ้น ส่งผลให้ระเบิดฟอร์มออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างที่เห็น จากนี้สิ่งเดียวที่ต้องพิสูจน์ตัวเองก็คือความสม่ำเสมอและความคงเส้นคงวา เพราะคงไม่มีใครสงสัยในฝีเท้าของเขาอีกแล้ว ซึ่งหากยังสามารถรักษาฟอร์มที่ดีเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่อง ประตูสู่ช้างศึกทีมชาติชุดใหญ่ ในการติดทีมไปลุยซูซูกิคัพที่ประเทศสิงคโปร์ปลายปีคงไม่หนีไปไหน ที่สำคัญยังเป็นการบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่า ตอนนี้เด็กชายวรชิตได้ก้าวคำว่าดาวรุ่งขึ้นมาเป็นแข้งชั้นนำของเมืองไทยแบบเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว